อนันดา น้ำตาซึม ไม่คิดว่าจะมีงานแต่ง เผยสินสอดแบบเรียบง่าย หลังจากที่คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานท่ามกลางสายฝนที่โปรยปรายลงมา เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมของปีที่แล้ว ล่าสุดพระเอกหนุ่มสุดฮอต อนันดาเอเวอริงแฮม ควงแฟนสาวดีไซเนอร์ชื่อดัง ณัฐณิชา ธนาลงกรณ์แถลงข่าวสละโสดอย่างเป็นทางการ ก่อนทั้งคู่จะเข้าพิธีมงคลสมรสสุดชื่นมื่น ซึ่งบรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความหวานชื่น ของคู่รักสายอาร์ตที่ต่างพูดถึงกันและกัน พร้อมกับโชว์โมเมนต์ดีๆ และความรู้สึกตั้งแต่วันแรก จนถึงวันที่จะใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน ซึ่งเจ้าบ่าวสุดหล่อได้ให้สัมภาษณ์ ถึงการเลือกว่าที่เจ้าสาวเป็นคู่ชีวิตว่า เอาจริงๆ มันเป็นความรู้สึกที่เราคิดว่ามันใช่ ผมเชื่อว่าทุกคนคงมีความรู้สึกนี้มาก่อน มันอาจจะนิยามไม่ได้ แต่เรารู้ของเราว่ามันใช่ เพราะเรารู้ว่านี่คือสิ่งที่มันใช่ และมันถูกต้องสำหรับเรา ว่าเขาคือคนที่ใช่และใช่มาตลอด ด้านณัฐณิชาเจ้าสาวคนสวยได้พูดเสริมว่า คบกับคนนี้แล้วสบายใจ มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้หวือหวา แต่มันเป็นความรู้สึกว่าอยู่กับคนนี้ไม่อึดอัดเลย ตื่นขึ้นมาไม่ได้มีเรื่องกังวลในหัว รู้สึกว่าเขาคือกำลังใจในทุกวัน มีปัญหาเขาก็ช่วยคิดและช่วยแก้มาตลอด รู้สึกว่าอยู่กับคนนี้แล้วมีกำลังใจ มีแต่สิ่งดีๆ งานที่จัดขึ้นมา เลยไม่ได้เรียกว่างานแต่งงาน เราแค่อยากให้ทุกคนรับรู้ว่า อยากจะจัดฉลองดินเนอร์รวมกับคนที่เรารักและรักเรา กินข้าวด้วยกัน อยากจะมีโมเมนต์ที่น่ารัก อยู่ในความทรงจำของเราสองคนด้วย ส่วนเรื่องของเงินสินสอดทองมั่นนั้น ทางพระเอกหนุ่มคนดังได้เผยว่า คุณแม่ของนัทอยากให้เป็นไปแบบเรียบง่าย แค่แลกแหวนแทนใจก็พอ ซึ่งตรงกับความรักของเราทั้งคู่ที่ไม่ได้เน้นเรื่องพวกนี้ ขอแค่ให้แล้วห้ามคืน ส่วนเรื่องทายาทตอนนี้ยังไม่มีแผน ขอใช้ชีวิตเที่ยวรอบโลกกันสัก2รอบ แล้วค่อยมาคุยกันอีกทีสำหรับแหวนแต่งงานอนันดาอยากให้ดูแฟชั่น เข้ากับไลฟ์สไตล์ของนัทเราก็ไปคุยกับทางแม่ให้ช่วยหา จนได้เป็นเพชรสีเขียวมา มันเป็น chameleon diamond เขาเรียกเป็นชื่ออย่างนั้น เพราะว่ามันเปลี่ยนสีได้ ถ้ามันอยู่ในที่มืดจะสีเขียวขึ้น โดนแดดมันจะเหลือง น้ำหนัก3กะรัตครึ่งนะครับสุดท้ายทั้งคู่ได้ให้คำมั่นสัญญากัน ซึ่งเป็นทางอนันดาได้กล่าวไว้ว่าจริงๆแค่อยากจะบอกว่านัทเขารู้อยู่แล้ว ครั้งนี้มันคือความรัก มันคือสิ่งที่เราอยากจะแชร์กับทุกคน เรื่องพิธีการเรื่องความใหญ่นั้นไม่ใช่ประเด็น ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น เหตุผลหลักที่เรามาถึงทุกวันนี้ นั่นก็คือความรัก และดีไซเนอร์สาวก็กล่าวเช่นกันด้วยว่า ก็เป็นจุดเริ่มต้นค่ะ ก็อย่างที่บอกว่าเราอยากอยู่ด้วยกัน หลังจากนี้จะเกิดอุปสรรคอะไร เราให้คำมั่นสัญญากันไว้ว่าจะร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกัน เรียกได้ว่าเป็นงานแต่งเริ่มต้นชีวิตที่ซึ้งมากครับ ต่างฝ่ายต่างเข้ามาเติมเต็มให้กันและกัน เป็นความรักที่ไม่ได้สวยหรูแต่สวยงามตามฉบับของพวกเขา